เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ อืมพี่ชัยเล่นตำแหน่งเม็ดซ้ายนะครับรูปนี้ในเรื่องเบี้ยนอกเบี้ยในยังยังไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบใครนะตำแหน่งตัวเล็กของอาโกะเม็ดไปอยู่ตรงกลางของพี่ชัยไปอยู่ด้านซ้ายเป็นทรงเม็ดซ้ายต้องมาดูว่าเขาจะแปรรูปเป็นรูปอะไรนะครับสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนไหมฮะ ต้องกังวล เรื่องของภาพเรื่องของเสียงนะครับโกะแทงเบี้ยตัวนี้เบรกเอาไว้อาโกะต้องเดินเร็วนิดนึงเพราะว่าหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับเขาสั่งกดนาฬิกาแล้วเท่ากับว่าเป็นรองเรื่องเวลานะครับตอนนี้ในรอบแรกนั้นพี่ชัยเอาชนะคุณสถาพรมารอบนี้มาเจอของแข็งครับอาโกะมาหมุนพี่ชัยเดินขุนไปที่ชอชิงแปดเตรียมเอาไปเก็บไว้ที่ชอช้างสองนะครับตานี้ตานี้ตานี้สวัสดีพี่กุ๊กไก่ด้วยนะครับนะบอกว่าชัดดีโอเคครับขอบคุณมากครับผมไม่จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องภาพเรื่องเสียงละผมตั้งใจภาคละ อาโก้แทงสูงใส่เลยครับแต้มนี้โอ้โหเนี่ยครับม้าของพี่ชัยยังไม่พร้อมครับเลยโดนแต้มแทงสูงครับเป็นเบี้ยสูงถาวรกลางกระดานครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดผู้ชมเป็นผู้เล่นหัดใหม่อย่าอย่ากินนะครับอย่ากินแทงเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปทำลายฐานให้หมดก่อนอ่าอย่างที่พี่ชัยเดินถูกต้องละไหลริมขึ้นไปเนี่ยมาแตะตรงนี้ให้ได้ทำลายฐานมันถ้าปล่อยคาไว้อย่างนี้อึดอัดครับเล่นยากอันนี้มันไม่ใช่สูงหน้าเม็ดด้วยนะเอาเม็ดไปต่อออกไม่ได้ถ้ากินแบบนี้เหรอถ้าพี่ชัยกินแบบนี้คือจะเล่นอะไรผมอ่านความคิดเขาก่อนนะครับเขาจะเอาแท่นเขาจะเอาแท่นตรงนี้พี่ชัยอะโกะมาหมุนเนี่ยหาถ่ายยากมากนะหาดูยากมากนะผมจะบอกให้อาโกะใช้ตัวใหญ่กินครับถ้ากินแบบนี้ก็เท่ากับว่าพี่ชัยเบี้ยสูงตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ได้อีกระยะหนึ่งนะมันจะอยู่ได้อีกระยะหนึ่งแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาใช้เบี้ยตัวนี้กินมันจะเป็นแท่นแต่ว่าได้เบี้ยสูงถาวรโกะรีบเดินรีบตบนาฬิกาเลยฮะเพราะว่าเป็นรองเวลาครับ โอ้โหเดิน เดินปุ๊บตบปั๊บนะเขาเรียกว่าเป็นการซื้อเวลาคืนมานะฮะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าใครเป็นต่อเป็นรองก็ต้องบอกว่าสีขาวเป็นต่อนิดๆตรงเบี้ยสูงเนี่ยแหละแต่พี่ชัยจะแก้ได้หรือเปล่านะครับมีแผนที่จะทิ่มริมนะครับทำลายฐานมุมนี้ดีเนาะเห็นทุกตัวเนาะสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับสสวัสดีสมาชิกใน ยูทูบด้วยนะครับสวัสดีนะครับ จะกินสอง นี่จะกินสองตรงนี้นะครับทำลายเบี้ยสูงแล้วกินแล้วครับทีนี้เบี้ยสูงก็โดนทำลายเรียบร้อยกลายเป็นม้ากับโคนนะครับอาโกะรีบเดินนะครับเพราะว่า <laughs> มัวแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้ฮะมาถึงมาการกดนาฬิกาแล้วนะครับนี่เป็นกติกานะครับถึงเวลาก็ต้องมาเพราะฉะนั้นนักกีฬาต้องมีวินัยนะครับตรงต่อเวลานะครับไม่อย่างนั้นก็ต้องมาเหนื่อยเนี่ยตบนาฬิกาเดินไวอย่างเงี้ยครับสถานการณ์ตอนนี้ผมให้พี่ชัยเป็นต่อแล้วนะครับเพราะว่าเบี้ยสูงถูกทำลายออกไปแล้ว แล้วอุ้ยเดินโคนแต้มนี้ไล่มาครับเปิดมาโอ้โหนี่ครับความต่อเนื่องครับเอาม้ามาจับครับเรือพี่ชัยอยู่ผิดคลองไปนิดนึงนะครับแหมถ้าอยู่ถ้าอยู่คลองนี่นะแทงตรงๆเนี่ยโอ้โหสวยงามก็นี่พี่ชัยเดินเรือไปจับเบี้ยเอาไว้ครับไม่ให้โคนใช้งานนี่จับเบี้ยตรงนี้ครับกันโคนเดินขึ้นมาถ้าโคนเดินขึ้นมาก็กินครับจะฟื้นเวลาของตัวเองขึ้นมาได้ไหมนะครับขอบคุณคุณทิศเหนือแดนสยามสำหรับดวงดาวห้าร้อยดวงนะครับขอบคุณมากนะครับท่านใดอยากสนับสนุนค่าน้ำมันผมนะครับสามารถโอนมาที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับนี่ผมอยู่ที่บางปะกงนะครับมานั่งถ่ายทอดสดอยู่ที่งานนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอ่าเป็นตาเดินของไข่เป็นตาเดินของอาโกะนะครับพี่ชัยต้องไม่ให้เขาปักเข้ามานะเนี่ย ถ้าโคนปักมาได้เมื่อไหร่เนี่ยเป็นรองนะแต่ถ้าพี่ชัยปูเบี้ยคู่ได้เมื่อไหร่ก็เป็นต่อเหมือนกันเอาสิมวยคู่นี้มันครับตานี้เนี่ยพี่ชัยเดินเรือมาดีนะโอ้อาโกะเดินเบี้ย พี่ชัยเดินโคนเสริมไปครับกันโคนมาถ้าโคนมาก็กินเลยครับ กินสองเพราะฉะนั้นบ่อตรงนี้ใช้งานไม่ได้แล้วความเป็นต่ออยู่ที่พี่ชัยครับสามารถเข็นเบี้ยขึ้นไปได้ด้วยนะแล้วได้เบี้ยคู่กลางกระดานแบบนี้นะครับในเรื่องของการ defense ระบบป้องกันนะครับจะดีมากเลยตัวใหญ่อาโกะจะติดไปหมดเลยคอยดูนะดูว่าพี่ชัยจะทิ่มหรือเปล่าจังหวะนี้เป็นตาเดินของใครเอ่ยของพี่ชัยปะถ้าของพี่ชัยนี่พี่ชัยเป็นต่อบานเบอเลยนะแทงเบี้ยคู่กลางกระดานเนี่ยไม่แน่ใจว่าตาเดินใครนะครับผมมองไม่เห็นนาฬิกานะครับ อาโกะใช้ม้ากินอ่ะเป็นตาเดินอาโกะนะครับเป็นการกินสองครับ กินแล้วจับโคนต่ออ้าวเบี้ยคู่ถูกทำลายแล้วครับถ้าแบบนี้ขาวจะกลับมาดีนะเนี่ยเพราะมีบ่อให้เล่นตรงนี้ครับมีแท่นให้เล่นตรงนี้ครับ พี่ชัยเห็นว่าเรือลำนี้ขาดอยู่นะครับเลยเดินโคนไปเนี่ยดื้อๆเลยเนี่ยถ้าอาโกะใช้โคนกินเรือจะขาดนะครับผมพยายามพากให้ผู้ชมได้ เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคิดนะครับการดูหมากรุกเนี่ยถ้าถ้าเราใช้สมองคิดตามเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคิดให้เบ็ดเสร็จคุณจะได้รับชมอย่างเพลิดเพลินนะจะได้ไม่เหนื่อย แต่ถ้าเป็น YouTube ก็ลองลองดูตรงฟันเฟืองนะฮะ พี่ชัยกินครับ กินแต้มนี้เนี่ยเพื่อเอาเรือออกไปเล่นครับแต่ว่าม้าของพี่ชัยนั้นยังโดนเรือกดไว้อยู่นะครับทำให้ยังเล่นม้าตัวนี้ไม่ได้ อาโกะกินครับแล้วรีบตบเวลาอย่างไวเพราะเป็นรองเวลาครับโอ้โหตอนนี้เท่าไหร่สิบเจ็ดนาทีต่อยี่สิบหกนาทีพี่ชัยมีจังหวะเอาเรือไปรุกได้หนึ่งทีสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยครับอาโกะเป็นกดดันนะเพราะว่าเวลาเขาเป็นรองอ่ะเขามาช้าเนี่ยถึงบอกว่าต้องมีวินัยนะครับ พี่ชัยเดินขุนแต้มนี้เพื่อเพื่อที่จะเอาม้าไปใช้นั่นแหละนะมันโดนกดอยู่นะครับม้าไม่ได้ใช้โกะจะทำยังไงกดเม็ดต่อไหม อาโกะถอยม้าไปครับเบี้ยเอาเรือมาใช้นะประเด็นเบี้ยอาโกะเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะตัวนี้กับตัวนี้มีสิทธิ์ตายนะครับส่วนเบี้ยของพี่ชัยเนี่ยมันมันเป็นเบี้ยที่อยู่ตรงกลางกระดานเสียดายเบี้ยคู่ตัวนี้โดนกินไปแล้วมันเกิดแท่นให้อาโกะขึ้นเอาม้าไปเหยียบตรงนี้ได้ถ้าม้ามาได้เมื่อไหร่นะโอ้โหม้าตัวนี้จะเก่งมากนะครับเพราะว่าอำนาจของมันใช้แปดตานี่คือแนวคิดนะครับเป็นตาเดินของพี่ชัยเดินเรือไปจับกินเบี้ยหรือเปล่าตอดเล็กตอดแต่ปล่อยให้เรือของอาโกะมาไม่ได้นะเนี่ยถ้ามาแล้วเป็นเรื่องเหมือนกันเอาต่อออกเลยนะลดความแรงลงไปก่อน อาโกะไม่เอาด้วยครับเดินยืดเรือไปจับกินเบี้ยดำพี่ชัยสามารถเดินไปต่อได้ได้นะครับแต่ไม่ต่อกดม้าเลยครับจะเอาแล้วนะเดี๋ยวมีม้าขึ้นไปอีกมันครับเริ่มมันแล้วครับม้าตัวนี้ถ้าโดดโดดไปได้เมื่อไหร่นะบันเทิงแน่นอนเนี่ยโดดนึงลองอ่านทางดูแล้วกันครับว่าไปยังไงดี ใครถึงตัวก่อนคนนั้นก็มีสิทธิ์ชนะนะแต่ดูแล้วน่ากัดเสมอมีไหมรุ่นเนี้ยรุ่นรุ่นมือระดับเนี้ยมันยังแพ้ชนะกันได้อยู่นะหมากรุกเนี่ยแพ้ชนะกันตรงนิดๆนี่แหละเดี๋ยวพี่ชัยโหนเม็ดเข้าไปอีกจะทำให้ม้าขาดเนี่ยโหนเม็ดเข้าไปเนี่ยม้าตัวนี้เป็นพี่เป้าอยู่เป็นจุดอ่อนนะครับไอเดียดีถึงตัวก่อนนะว่างั้นเถอะ สำหรับท่านผู้ชมอยากเห็นหน้านักกีฬาแบบเคลื่อนไหวได้นะก็ดูดูในมุมมุมซ้ายด้านล่างนะครับในโทรศัพท์ iPhone ที่ผมขึ้นไว้ให้นะนั่นแหละภาพนักกีฬากำลังเล่นกันสดๆนะครับก็เดินขุนหลบตากดครับพี่